ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว พี่ได้ฟาร์มที่เกาะบาร์กี้จนเสร็จ และสามารถไปฟาร์มต่อที่เกาะทรายได้ แล้วก็วันนี้นะครับ พี่ก็จะมาฟาร์มต่อที่เกาะทรายนะฮะ แต่ในระหว่างนั้นนะ พี่ขอไปดูผลปีศาจก่อนดีกว่านะ อยากรู้ว่าผลอะไรมันขายอยู่นะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผลอะไรขายอยู่ เฮ้ย ใครน่ะ แต่งตัวคุ้นๆ เฮ้ยนายซัมเดอร์หรือเปล่า นายเป็นใคร นายรู้จักชื่อเราได้ยังไง เราเอง ปอเช่ ปอเช่อยู่ที่โลกใหม่นี้นะ นายใช่ปอเช่แน่เหรอ ปอเช่ไม่ใช่เบคอนแบบนี้นะ พอดีเราทำภารกิจล้มเหลวนะเลยถูกส่งกลับมาให้เป็นเบคอน ใช่เหรอ อย่ามาหลอกลวงเราเลย ปอเช่น่ะมันเก่งจะตาย ภารกิจอะไรล่ะ เรื่องนี้ช่างมันเถอะ แต่ว่านายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ เรามีธุระนิดหน่อยที่โลกเก่า ฉันจะเชื่อได้ไงว่านายคือปอเช่ตัวจริง เรื่องนี้จะให้เราพูดจริงเหรอ เรื่องนี้มันเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะ จำได้ไหมวันนั้นน่ะที่นายชวนเราไปเที่ยวที่ซอยสี่โอเคโอเค เชื่อแล้วเชื่อแล้ว แต่นายอย่าบอกเรื่องซอยสี่กับใครนะ ได้เลยเราจะไม่บอกใคร แล้วนายเป็นไงบ้างล่ะ สบายดีไหม ก็สบายดีนะ จริงเหรอ นายใช้อาวุธอะไรอยู่ แล้วก็ใช้ผลปีศาจอะไร เราก็ใช้กระบองเหล็กอยู่นี่ไง แล้วก็ผลปีศาจก็คือผลนี้ ผลควัน เฮ้ย ผลนี้มันกระจอกมากเลยนะ แล้วก็อาวุธทำไมมันถึงกระจอกขนาดนั้น เดี๋ยวเราเอาของที่เราไม่ได้ใช้ให้นายเอง จะดีเหรอซัมเดอร์ไม่เป็นไรหรอก ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วน่ะ โอเค ได้เดี๋ยวฉันจะรับไว้ก็ได้นะ อย่างนั้นของชิ้นแรกที่ข้าไม่ได้ใช้ก็ดาบดำแล้วกันเนอะ จะดีเหรอ มันแพงมากเลยเอ้ย โอ้โห ขอบใจมากซัมเดอร์ โอ้ ทีนี้เราก็ได้อาวุธแล้ว แล้วก็นี้นะ เราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน มันเป็นตัวเพิ่ม mastery คูณ2เนี่ย เฮ้ย แล้วก็อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน มันคือที่หาผลปีศาจอะเฮ้ย สุดยอด อ่ะ แล้วก็ผลปีศาจ เดี๋ยวเราซื้อให้แล้วกันเนอะ เรารวย เฮ้ยนายซื้อผลแสงให้เราเลยเหรอ ขอบใจมากนะซัมเดอร์ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเราจะซื้อให้นายอีก เอาผลนี้ไป จะได้ฟาร์มง่ายๆ โอ้ ขอบคุณมากซัมเดอร์เรามีของที่ไม่ได้ใช้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราขอตัวไปทำธุระก่อนนะ ขอบใจนะซัมเดอร์ช่วยเราได้มากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำธุระก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย และแล้วเพื่อนเราสมัยเมื่อชาติที่แล้วก็ได้จากไป อย่างสงบ ขอบใจนายมากนะซัมเดอร์เมื่อกี้ซัมเดอร์เขาได้ซื้อผลแสงให้เราเนาะ เราก็มาใช้ผลแสงกันเลยดีกว่า ผลแสง อ่ะ นี่ไง โอ้ต้องขอบใจนายมากนะซัมเดอร์ ทีนี้เราก็มีดาบโหดแล้วก็ผลปีศาจที่แบบฟาร์มเลเวลได้ดีที่สุด ต้องขอบใจนายจริงๆ อ่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาเก็บเลเวลของข้าแล้วสินะ อ้าวซัมเดอร์กลับมาทำอะไรอีก เราลืมให้ของอะไรนายบางอย่างอะ อะไรเหรอ นี่ไง เฮ้ย ขอบคุณซัมเดอร์มาก อู้ให้ประสบการณ์คูณ2เรา 24 ชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ ขอบคุณนายมากจริง ไม่เป็นไร เราไปธุระของเราต่อแล้ว แล้วเจอกันใหม่ โชคดี เราซึ้งใจเพื่อนคนนี้มาก ซัมเดอร์ เราจะจดจำนายไปชั่วชีวิต แล้วเจอกันใหม่นะซัมเดอร์ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มเวลกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอฟาร์มผลแสงให้มันบินได้ก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ผลแสงเราบินได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มผลทดสอบดวงกันหน่อยดีกว่าเนาะ แต่เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีผู้เล่นใหม่เนาะ ทดสอบดวงกันหน่อยเขาบอกว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันจะสุ่มได้ผลดีนะ มาดูกันนะครับ 3 2 1 ป้าบ จริงด้วย โอ้ ดีเกิน โอ้โห อย่างดีอ่ะ มีคนค่าหัว 10,000 คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกาะทรายก็เกาะบากี้นะ เดี๋ยวไปดูกัน เกาะบากี้ไม่มีคนนะ ไปดูเกาะทรายก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ เกาะทรายมีคนจริงๆด้วย เอาไหม ทำไมเขาเดินปิงๆอย่างนั้นนะ อ่ะ เอาไหม ก็คนนี้นะ เป็นคนที่ค่าหัวน้อยที่สุดละ จัดไปน้องชาย แล้วก็ไปฟาร์มไกลๆด้วย <laughs> ตรงนี้ค่าจอง mastery ขึ้นรัวๆ เยี่ยมเลย ไม่เอาเหรอ ผลมาล่วงตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ เออ <laughs> มันมานี่ได้ไงอ่ะ งง เอ้ย จะรับ quest ใหม่ทำไมเนี่ย อ๋อ มีผลมืดอยู่แล้ว มีผลมืดอยู่แล้วนะครับ อยากได้โยรุ <laughs> ไม่ให้ สวยจัง <laughs> โอ้โหเลเวลกระฉูด ไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> อยากได้โยรุอ่ะเอาผลพาวไปแจกที่ไหนดี เอาไปโยนไปเกาะแรกแล้วกันเนาะ ไม่เกาะแรกอะโยนไว้แถวนี้ดีกว่า ไปฟาร์มต่อ อือหือ จุใจจุใจ <laughs> อยากได้โยรุจัง ถ้ามี Robux ก็จะกดให้อยู่นะ แต่พอดีเราไม่มีนะสิ เติมเงินให้เราหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ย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  <laughs> เราไม่มีเงิน เราไม่มีเงิน <laughs> เฮ้ย แย่งฟาร์มนี่ อย่าแย่งเราฟาร์มสิ โอเค ทีนี้ก็ย้ายจุดฟาร์ม ไปฟาร์มตรงนู้น อ่ะ เมื่อกี้เหมือนมีคนขอผลปีศาจ เดี๋ยวเราผลปีศาจไปให้คนที่ขอดีกว่าเนาะ อุ้ยคนนี้มีโยรู้ด้วยอ่ะ เอ้า กินไปแล้ว กินไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ในที่สุดข้าสามารถไปจากเกาะนี้ได้สักที ไป เอาล่ะสำหรับเกาะน้ำแข็งข้าว่าเอาไว้ฟาร์มใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนข้าเหนื่อยแล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย